เดินลงสู่สนามแล้วครับตอนนี้
คัสตอมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนี่มาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาในชุด
ครับวันนี้ของเจ้าถิ่นครับมาในระบบ ห้าหนึ่งสามหนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นกันตพัฒน์เคเนตวิลเลียมดูกอนะครับปัญษาเหมวิบูลย์มิดฟิลด์ก็มีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลธีรทรบุญมาทันเอ็มมานูเอลโตกุ
ครับรอสัญญาณอยู่นะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับ ช้างเอฟเอคัพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก รอบ สามสิบสอง ทีมครับคัสตอมยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อ้าวเสียบอลแล้วครับ พีรณัฐให้มาพลิกได้เวโมโตแล้วไหลเข้ากรอบเขตโทษยิงขวาลูกนี้เอาละครับ เป็นเรื่องแล้วคัสตอมยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ นาทีที่เจ็ดครับ โอ้จาก การยิงของ หมายเลขห้าสิบห้าครับอิสระสุขแต่งครับโอ้
นี่ครับบอลจากด้านซ้ายไหลมาของนาโอกิอุเอโมโตะครับให้กับอิสระสุขแต่งครับเติมเกมเข้ามาแล้วยิงตรงตะข่ายเข้าไปนะครับหมดสิทธิ์เซฟครับกรพัฒน์นารีจันทร์ครับ คัสตอมยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนาทีที่เจ็ดครับจากอิสระสุขแต่งนะครับนักเตะวัยเพียงแค่สิบเก้าปี
ธีรทรเปิดด้วยซ้ายเข้ามาพักอกปฐมพลยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาออกไปครับ
โอ้โหอนาพัฒน์นากงามนี่เข้าช้านะครับพักบอลได้ครับธีรทรเปิดมานะครับพักอกดูครับหนึ่งจังหวะแล้วหล่อแล้วจะยิงครับด้วยซ้ายแบบเต็มเต็มข้อนะครับแต่ว่าบอลเนี่ยผ่านไปหมดแล้วครับแล้วก็ผ่านเลยครับไม่ตรงกรอบด้วยครับโอ้โหที่พยายามพุ่งไปแล้วครับกันตพัฒน์มันปฏิแต่ว่าก็ไม่ถึงนะครับ
บุรีรัมย์บุกมาใหม่ครับ ธีรทร วางยาวมาเลยเกี่ยวได้บิสโซลี่ดีดไม่เข้าครับโอ้โห
โอ้โห
หลุดกรอบออกไปครับ
บอลจับแล้ว ดีดด้วยขวาครับโอ้โหลูกนี้ไม่เป็นประตูครับที่ตามมานะครับอนาพัฒน์นาคงาม
ลูกนี้ช่วยกันเตะสกัดออกมา ศาสลักษ์เก็บได้ครับ คืนมาที่ธีรทรดึงเข้าซ้ายเปิดลูกนี้กันพัฒน์ชกแล้วยิงสวนเรียบร้อยครับ
โอ้โห
พยายามจะฟ้องว่าฟาวล์ผู้รักษาประตูครับแต่ผู้ตัดสินให้เป็นประตูไปแล้วครับเยเม่บิโซลี่ครับ
ยิงลูกง่ายๆไม่ได้ครับต้องยิงลูกแบบยากๆครับโอ้โหกิโยเม่บิสโซลี่ครับลูกนี้โอ้โหบอลทุบออกมาครับของคันตพัฒน์มันปาติแล้วสุดท้ายมาเข้าทางกิโยเม่บิสโซลี่ครับโอ้โห กึ่งจักรยานอากาศยิงสวนเข้าไปเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีเจ็ดสิบห้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาจนได้ครับ ดูครับธีรทรเปิดมาแล้วก็
ไปไขว้ให้พิธิวัฒน์ซะอย่างนั้น ศิลวิทย์ศิลวิทย์คืนมาได้ครับให้อนุมัติ อนุมัติโอ้โห ดูครับบุรีรัมย์นี่ลุมเข้าไป
อืม
แย่งไปจนได้ครับ บิโซลี่เข้าซ้ายยิงลูกนี้หายไปเลยครับโอ้โห
โอ้ โห
นี่แหละครับ พอโดนแล้วทำนบแตกครับโดนลูกสองไปติดๆเลยครับเกียเม่บิโซลี่ครับยิงให้บุรีรัมย์แซงแล้วครับ สองหนึ่ง
โอ้โหสองประตูเลยคนเดียวครับกิโยเม่บิสโซลี่ครับผ่านมาเพียงแค่สามนาทีครับโอ้จากตีเสมอนาทีเจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบแปดยิงได้ต่อเลยครับโอ้โหกิโยเม่บิสโซลี่ลูกนี้ สุดสวยเลยครับโอ้โหบทจะมาก็มานะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เกือบจะล้น ให้มาชิลเลอร์ มีธนกฤษ ทางออกมาเอาครับธนกฤษโยกจ่ายต่อสุพนัทยิงเรียบร้อยครับ สามหนึ่งครับสกอร์ไหลเลยครับนาทีแปดสิบสอง
อือหือเอาประตูจนได้เหมือนกันนะครับสุพนัทเหมือนตาครับโอ้โหก่อนอันนี้ก็แทบจะไม่มีโอกาสอะไรที่ได้ยิงนะครับมีโอกาสแค่เปิดบอลให้เพื่อนนะครับ แต่จังหวะนี้ต้องชมนะครับธนกิจโชติเมืองปากนะครับที่ได้บอลแล้วก็จ่ายคืนมาให้กับสุพนัทเหมือนตา ได้จบสกอร์นะครับแล้วก็ช่วยทีมนะครับบุรีรัมย์หนีคัสตอมยูไนเต็ดเป็นสามประตูต่อหนึ่งนาทีที่แปดสิบสองนะครับ ดูอีกครั้งครับบอลไหลมาจากชิลเลอร์ครับแล้วก็มาที่ธนกิจธนกิจโยกหลบนิดนึงครับแล้วตวัดกลับหลังมาให้กับสุพนัทเหมือนตาครับแต่งบอลหนึ่งจังหวะครับโยกไปแล้วก็ยิงด้วยขวาครับดูครับหัก
จะขอคืนอีกสักลูกนะครับแหมคัสตอม อ้าวเสียบอล สุพนัทครับ สุพนัทจีเข้าเขตโทษปางกรให้มาบิสโซลี่แต่เข้าซ้ายยิงแฮตทริกจนได้ครับ
อืม
สี่หนึ่ง
นาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับบิสโซลี่ทำประตูที่สามของตัวเองในเกมนี้นะครับช่วยให้บุรีรัมย์หนีคัสตอมยูไนเต็ดเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็เป็นแฮตทริกของกิโยเม่บิสโซลี่ด้วยนะครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ
นี่
นี่ครับท่าดีใจ
ฟิวชั่นกันหน่อยครับ
แบบ <laughs> โอ้โห พอมามาเป็นชุดเลยครับตอนนี้
แต่นั้นยังปวดหลังอยู่เลย รัตนกรครับเปิดเข้ามาดีด ยังไม่พ้นนะครับธนกฤษยิงเอา
โอ้
ขอด้วยครับ
<laughs>
เจ้าเหนือครับธนกฤษโชติเมืองปาก ห้าหนึ่ง ครับ
ยิงนาทีสุดท้ายของทดเวลาเลยนะครับธนกิจชดเมืองปักครับตัวสำรองครับ ช่วยให้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ หนีคัสตอมยูไนเต็ดนะครับห้าประตูต่อหนึ่งนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดแล้วครับ
เริ่มยิ้มได้ ตอนพักครึ่งนี่โอ้โห เครียดจริงๆครับคุณนวิน
สิบเก้าปีนะครับธนกิจชวดเบิงปัก
เอาครับแล้วก็ผู้ตัดสินคุณอาคมเจริญสุขครับเป่านกหวีดหมดเวลาครับบุรีรัมย์ แล้วครับ
ครับจะเอาใครดีครับตอนนี้
ใครได้ของใครไปบ้างครับเอาละครับ
<laughs> ครับ
จากสนามศุลกากรลาดกระบังห้าสิบสี่ครับคัสตอมยูไนเต็ดหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าครับแล้วเดี๋ยวหลังจบ การหลังจบเกมนี้ก็จะมีไฮไลท์สวยๆของเกมนี้ให้ชมกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับ